สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการตะลอนกรุงค่ะส้มเองสุริยาสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็ หายไปหลายเทปผม
และก็สุดหล่อของหนูเองพี่มนคิดถึงจังเลยวันนี้ดีใจมากที่พี่มนมาร่วมตะลอนกับเรา
นะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยและสวัสดีน้องส้มด้วยนะครับ
เนาะ ค่ะ หายไปไหนมาอ้ำบอกว่าไปต่างประเทศมาใช่ไหม
ไม่ได้ไปต่างประเทศฮะไม่ได้ตามตัวผมเลยครับ
ค่ะ อ๋อไปสงครามมา
ผมก็อยู่แถวนี้แหละฮะ
อ๋อขายเก่าลัดอยู่ตรงนี้แน่เลย
บ้า เดี๋ยวพามาซื้อกินได้ข่าวว่าชอบเกาลัดนี่
ชอบมากดีใจมากวันนี้พี่มนต์จะพามาเลี้ยงข้าวพามาเที่ยวเดี๋ยวจะซื้อเกาลัดกลับด้วย
ไอเที่ยวเนี่ยพาแน่แต่เลี้ยงข้าวไม่ต้องฝัน
หรอ
ผมบอกเลยนะฮะกินเงินผมยากถูกต้องถูกต้องนะฮะ
สวยไม่พอ วันนี้จะพาไปไหนคะ
วันนี้พามาที่ถนนเยาวราช
ค่ะ
นะฮะหลายคนอาจจะเฮ้ยพี่มีที่ไหนเที่ยว
เออ
ที่นี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
หรอ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของโบราณสถานอะไรประมาณนี้จะส่วนใหญ่นะ
อื
เดี๋ยวนี้จะพาไปที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปซื้อเกาลัดด้วยแล้วเดี๋ยวพาไปที่หนึ่งเป็นสถานที่ที่
ม ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าใครไม่ชอบวัด
อ่าฮะ
มาดูที่นี่แล้วอาจจะเปลี่ยนใจ
หมายถึงหนูใช่ไหม
ทุกคนถูกต้อง
อ๋อโอเค
บาปกรรมเนี่ยเต็มหน้าไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้วย
ไม่ได้ไม่ชอบแต่ว่ารู้สึกว่าไปแล้วบางทีมันน่าเบื่อ
ไม่เบื่อที่นี่ไม่มีเบื่อแน่นอน
ไม่เบื่อตอนนี้คิดถึงพี่มนต์มากปะซื้อเกาลัดกันเถอะ
ไป
ไปค่ะเลี้ยงด้วยนะ
ได้
วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารมาง่ายแสนง่ายค่ะจากฝั่งตรงข้ามหัวลำโพงวิ่งตรงมาถนนมิตรภาพไทยจีนก็จะเห็นวัดไตรมิตรอยู่ฝั่งขวามือหรือแถวแถววงเวียนโอเดียนนั่นเองค่ะ ไม่ออกอ่ะ
แล้วหนูบิดให้
ปกติหนูกัดเอานะคะเนี่ยพี่มนชิมไหม
นี่หัวมันใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
บิดเบาๆค่ะเพราะเปลือกมันกรอบบางเห็นไหม
เขามีเทคนิคเขามีเทคนิคเขามีเทคนิค
Amazing อ่ะ
วันนี้ท่านสามารถรับชมช่อง RSU Wisdom TV ผ่านทางดาวเทียมระบบ C band คลื่นความถี่ 3854V Symbol Rate 6667 วิดีโอ PID 205 Audio PID 305 โดยรับชมผ่านทางกล่อง PSI ได้ที่ช่อง 163 กล่อง InfoSat ThaiSat IdeaSat และ Leotech ได้ที่ช่อง 135 กล่อง GMMZ ได้ที่ช่อง 253 กล่อง Sunbox ได้ที่ช่อง 376 และเคเบิลท้องถิ่นทั่วประเทศไทยแล้ววันนี้ กับทีวีเพื่อขุมพลังแห่งปัญญา RSU Wisdom TV
5, 4, 3, 2, 1.
กับผมอ้ำรัฐศาสตร์ครับ
Ambiente que se está viviendo hoy.
พบกับพวกเรานะครับในรายการ Sport Plus ครับ รู้ลึกรู้จริงเรื่องกีฬาครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ทาง RSU Wisdom TV ทีวีนกฮูก
แล้วพบกันนะครับ
หากคุณเป็นคนรักหนัง คอหนังอย่างคุณไม่ควรพลาด กับรายการ The Scene รายการสำหรับคอหนังอย่างคุณ โดยเฉพาะทุกเช้าวันเสาร์ 11 โมง ทางช่อง RSU Wisdom TV.
ประเด็นเด็ด รู้ทันเหตุการณ์ เจาะลึกทุกข้อกฎหมาย ในรายการกฎหมายประชาชน ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาผ่านทาง RSU Wisdom TV
แม่ไม่อยากจะคุย
ทำไมคะ
มาวัดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนอยู่ในบ้าน
จริงเหรอโอ้โห
แน่นอน คือพี่กับพระศาสนาเนี่ยอยู่ใกล้กันโดยเฉพาะวัดวาอารามต่างๆนะฮะ
อืม นะ
รู้ไหมว่าที่น้องส้มกับพี่ยืนอยู่บนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร
เอาตรงๆไหมคะเอาตรงๆไหมคะคุณผู้ชม
รู้แน่นอน
ไม่รู้ค่ะ <laughs> คือที่ไหนคะพี่มนต์
กำลังจะไล่บอกกลับบ้านได้เลยนะฮะ
ไม่เอาไหนๆมาเราก็ต้องอยู่ส
ที่นี่เนี่ยที่เรายืนอิยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับน้องส้มครับเขาเรียกว่าพระมหามณฑป
ค่ะ อืม
เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างขึ้นเนี่ยเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ว้าว
นะฮะนอกจาก สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแล้วเนี่ยในนี้ยังประดิษฐานเขาเรียกว่าพระพุทธรูปสำคัญที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ยเราเรียกว่าพระพุทธรูปทองคำ
อ๋อ
เป็นทองคำ แท้
อ่ะ
นะครับซึ่ง Guinness Book World of Record เนี่ยได้บันทึกเอาไว้
ค่ะ ชื่อดังนะแอบได้ยินอยู่
นะครับ แน่นอน และเป็นการค้นพบโดยบังเอิญด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวประวัติเดี๋ยวจะมาว่ากัน
อืม
แล้วก็นอกจากประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำแล้วเนี่ยนะครับบนนี้เนี่ยยังเป็น
ค่ะ
เรียกว่าเหมือนพิพิธภัณฑ์อะ
จริง
เจง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือเข้าไปไม่คิดว่าเป็นวัดอะ มี2ชั้นนะ
อ่าฮะ
ชั้นเนี้ยชั้น3รู้สึกว่าจะเป็น นิทรรศการของพระพุทธรูปทองคำ
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันส่วนชั้น 2ข้างล่างเนี่ยนะครับสำหรับเชื้อสายคนจีนเลยแต่พี่ไม่ใช่
โอ้ ค่ะ อืม
พี่เนี่ยเผ่าพันธุ์ยุโรป
แล้วทำไมตอนนั้นรำไทยเก๊กอะคะ
คืออยู่เมืองไทยไงนะฮะคือขั้น2เนี่ยนะครับต้องบอกนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเป็นพิพิธภัณฑ์ของ คนจีนเยาวราช
อ๋อ
เราอยู่เยาวราชเนี่ยเราต้องรู้ว่าที่มาที่ไปของคนจีนที่มาอยู่ย่านนี้เป็นอย่างไร
ใช่ อ๋อคือพี่มนต์กำลังจะบอกว่านอกจากที่นี่เราจะมาที่นี่เห็นถึงความสวยงามยังได้รับความรู้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ต่างๆไม่น่าคุณผู้ชมบอกก่อนพอมาเหยียบที่นี่ปุ๊บเนี่ยเห็นชาวต่างชาติเยอะแยะมากมาย
เยอะเลย
ว้าว
นะฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่มนต์พูดสักขนาดนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสมกับราคาคุยของพี่มนต์หรือเปล่า
ครับ เอาละครับเดี๋ยวผมว่านะคุณผู้ชมครับผมจะพาน้องส้มเนี่ยขึ้นไปไหว้พระก่อน
ค่ะ
ดูจากหน้าตาดูจากลักษณะที่เรารู้จักกันมาเนี่ย
อ๋อ สวยใช่ไหมคะ
ส้มเป็นคนที่กิเลสหนามาก
พี่มนต์
ต้องพาขึ้นไปละกิเลสสักนิดหนึ่งนะฮะอย่าหมกมุ่นเข้าใจไหมทำจิตใจให้มันสงบสงบหน่อย
อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมกมุ่นนี่เรื่องอะไรคะ
แม่อย่าให้พูดเลยนะฮะ
อ๋อ
อย่าให้พูดดีกว่า
เรื่องอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
เรื่องผู้ชายครับ
บ้าออกสื่อไม่ได้นะ
ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับ
ค่ะไปค่ะ
ไป เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในภายในมณฑปที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำนะครับน้องส้มนะฮะและข้างๆของผมครับก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ต้องบอกว่าจะมาให้คำแนะนำ
อืม
ว่าให้ผมพูดเองเนี่ยเดี๋ยวมั่วบ้างจริงบ้างเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะฮะ
ค่ะ
แน่นอนเลยข้างๆผมครับคุณสิบครับเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ของวัดไตรมิตรนะฮะ
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ยังไง
พี่มน
ค่ะ
อืม
บอกว่าพี่มนมีความรู้เยอะใช่ไหมแอบรู้มาเหมือนกันว่าหลวงพ่อทองคำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพระรอดถูกไหมคะที่เราได้ยินคือพระรอดพ่อรอด
ถูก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  อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วอะที่เรียกว่าพระรอดเนี่ยเนื่องจากว่าหลวงพ่อทองคำก่อนที่จะเห็นเป็นองค์ทองขนาดเนี้ยเคยมีปูนพอกเอาไว้น่ะค่ะในสมัย
อืม
อ๋อ
อยุธยาแต่ว่ามากระเทาะหลุดออกมาตอนที่มาอยู่วัดไตรมิตรแล้ว
อ๋
อืม
นะคะคือหลุดรอดตั้งแต่สมัยสุโขทัย700ปีก่อน
อ
อืม
จนถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยถึง700กว่าปีว่ามาได้ยังไง
อ๋
ค่ะก็อาจจะเป็น
อืม
อ
เหตุผลว่าทำไมถึงเรียกพระรอด
โอ
คือ
นะคะค่ะ
ผมข้อเสริมนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่บังเอิญหลุดเนี่ย
อือหือ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นทองคำข้างในด้วย
ว่าเป็นทองคำใช่
เป็นการบังเอิญ
ว้าว เดี๋ยวนะคะคือหลวงพ่อทองคำนี่คือเป็นทองคำ
ค่ะ
เป็นทองคำ
ทั้งหมด
ค่ะ
โอ้
แต่ทองนี่ทองเป็นยังไงครับคุณสิบ
จริงๆแล้วเขาเรียกว่าทองเนื้อ7น้ำ2ขาค่ะก็คือเป็นการตีมูลค่าของทองว่าทอง1บาทในสมัยนั้นน่ะเท่ากับ7บาท2สลึง
อ๋
แต่ว่าถ้า
อืม
อ
เทียบกับความบริสุทธิ์ของทองก็คือประมาณ 80%
อืม
ถือว่ามากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
อืม
เออ
นะคะ
ที่น่าถึงลง Guinness Book ไ
ค่ะ ใช่
เออ
งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อือฮึอย่างที่ผมสงสัยอีกข้อหนึ่งนะครับคุณสิบก็คือว่าอย่างพระพุทธรูปทองคำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หล่อขึ้นมาทั้งองค์
ใช่
แต่เขาเรียกว่าแยกกันหล่อ
อืม
ใช่
แยกส่วน
ทั้งหมดมีกี่ชิ้นนะครับ
มีทั้งหมด9ชิ้นค่ะ
มี 9ชิ้น
เก้าชิ้น
ค่ะก็จะมีส่วนพระเศียรนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ส่วนพระเศียรส่วนตั้งแต่พระศอคอลงมาถึงพระนาภีก็คือสะดือ
ครับ
นะคะแล้วก็พระพหาข้างละ3ส่วน
อ๋อ
ฝั่งนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
ข้างละ3
ใช่ต้นแขนปลายแขนแล้วก็มือพระหัตถ์
อืม อันนี้ 6ละครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงข้างล่างอีกตั้งแต่พระนาภีสะดือลงไป
ครับอีก
ค่ะ
นะคะที่หน้าตักอีกส่วนหนึ่งรวมเป็น9ส่วน
ส่วนหนึ่ง
ก็รวมเป็นเก้า
ถ้าเกิดรวมอีก
อืม
ส่วน
ส่วนหนึ่งตรงยอดพระเกศมาลาจะเป็น10ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะคะ
อืมครับแล้วทำไมเขาถึงต้อง
ค่ะ
อืม
แยกเขาไม่หล่อทีเดียวฮะ
เพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่า หล่อทั้งองค์เนี่ยเนื้อทองอาจจะไม่เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันเพราะว่าทองมีคุณสมบัติน่ะหลอมเหลวได้เร็วแล้วก็แบบจุดเดือดสูงสามารถแบบว่าอาจจะแข็งตัวเร็วเวลาเทเข้าไปนะคะ
อ
อืม
เนื้อก็จะ
ืม
แข็งตัวทองที่เทมาทีหลังเนี่ยอาจจะเข้าไปไม่เชื่อมกับตัวที่ไป
อืมอืมอืม
เทไปก่อนหน้านั้นจะไม่สวยงาม
มันอาจจะไม่สวย
อืมก็เลยต้อง
อาจจะตะปุ่มตะป่ำ
อืมอืมอืม
แยกทำทีละส่วนใช่ไหม
แบ่งได้ค่ะ
อืม
คะ
ก็เลยแยกมาแล้วปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยแยกส่วนได้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้คือใช้โลหะบัดกรีเชื่อมร้อยเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วไม่สามารถแยกได้แล้วถ้าจะยกไปก็ยกเลยทั้งองค์เลยค่ะ
อ๋อ อ่าแล้วฐานนี่ก็คือเป็นฐานใหม่
ค่ะ ฐานใหม่ที่คือสร้างมาจากหินอ่อนจากอิตาลีอะค่ะ
ครับ
โอ
ชื่อว่าไวท์คาราล่าค่ะยกมาแกะสลักในเมืองไทยทั้ง
้ ค่ะ
อืม
ก้อนเลยนะคะเป็นช่างจากในประเทศไทย
สวยงามมากหินอ่อนเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนแรกเราดูไกลๆเราไม่เห็นพอดูใกล้ๆอ๋อหิน
ไม่
เป็นหิน
เป็นหิน
อ่อน
อ่อนอืม
อ่อนค่ะ
สวยสวยค่ะ
นะฮะ อ่ะนะครับก็เป็นความรู้ต้องบอกว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ได้คุณสิบเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้หรอก
ถูกนี่คือครั้งแรกของส้มที่ได้
แต่จะให้ผมตอบก็ได้นะ
มาที่นี่
แต่มั่วแน่นอนผมบอกเลย
ค่ะ
พี่มนต์อาจจะรู้ไงแต่บางทีไม่ได้ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รู้
คือรู้ว่ามายังไง
อือฮึแต่
อืม
รู้แต่ไม่รู้ประวัติเท่าไหร่
ไม่รู้
อ่ะ
ค่ะ
ไหว้หรือยัง
ค่ะ ยังเลยก็เมื่อกี้พี่มนต์ไหว้แล้วพี่ส้มยังไม่ได้สักการะเลย
ไปไหว้ซะ จิตใจจะได้สงบลง
บางเรื่องมันก็ต้อง
กิเลสตัณหาต่างๆที่มันรุมเร้าตัวเธออยู่เนี่ยมันจะได้
อืม
ผ่อนคลายไปบ้าง
บางเรื่องมันก็ต้องคิดมากบ้างคิดน้อยบ้างคิดเยอะบ้าง
อย่าไปคิด อย่าไปคิดอย่าไปคิดเพราะเธอฟุ้งซ่านเธอไม่ได้คิดแล้วล่ะ ไปสงบจิตสงบใจไป
ไปค่ะ
เดี๋ยวพอไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมนิทรรศการชั้นล่างต่อ
นะฮะ นี่นี่นี่
อ๋อดี
ค่ะที่ชั้น 3
ประวัติของจริง
เลยค่ะจะได้แบบว่าพอสงบจิตสงบใจแล้วเนี่ยจะได้ความรู้กลับไปจะได้หาย
ค่ะ เออๆค่ะ
ถูกต้องถูก
เครียด
ค่ะ
ต้อง
ค่ะพี่มนต์ไปเป็นเพื่อนกัน
<chuckles>
เชิญ
พี่สิบไปค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าจะมีพระพุทธรูปที่สวยงามขนาดนี้อยู่กลางกรุงเทพมหานคร เราตามสองพิธีกรไปเรียนรู้นิทรรศการหลวงพ่อทองคำกันดีกว่านะคะ
อัปเดตข่าวสารและเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาร่วมโฟกัสกับประเด็นไอทีที่น่าสนใจ ในรายการ IT คลิกคลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณ
ทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์ ทุกความเป็นไป คุณรู้จักหลักหกดีแค่ไหน เราจะพาคุณไปพบความจริงในรายการสถานีหลักหกทุกวันจันทร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
วิเคราะห์เจาะลึกทุกสถานการณ์ ข่าวสารต่างประเทศ ทั้งสังคม เศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม อำนาจ และสงคราม ทุกเรื่องราวจะถูกบันทึกไว้ใน มองโลกต่างแดน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง RSU Wisdom TV
วั
หนึ่งเขาก็คือบริหาร
เรื่องราวเก่าๆของกรุงรัตนโกสินทร์ กรณีคดีปราสาทพระวิหารนะครับ
ความฝันความหวังของพวกเราในการที่เราทำ
โดยปกติเนี่ย เป็นเรื่องอย่างนี้ได้หรือในเมื่อเขาส่งเอกสารมาให้เราก็รู้เราไม่รู้เหรอ
ปัจจุบันพวกเหล่านี้ยังไม่ใช่โรค มันเป็นกลุ่มอาการ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามายืนอยู่ที่บริเวณชั้น3 ของพระมหามณฑปน้องส้ม
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยไปไหว้พระทำใจให้มันสงบลง
ค่ะ
นะฮะต้องละเลิกกิเลสได้ละ
ละเลิกลดปล่อยวาง
พยายามลดหน่อยไปวางหน่อย
เขารู้กันทั้งโลกแล้วพี่มนต์
อย่าไปหมกมุ่นมากเชื่อพี่
<laughs> ไม่ได้หมกมุ่นขนาดนั้น
แต่ว่าวันนี้นิดหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยถามถึงวัด คุณสิบ
10 ค่ะ
ค่ะ
ว่าพระพุทธรูปทองคำเป็นอะไรยังไง
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะรู้จริงๆคุณผู้ชมน้องส้ม
ว่าประวัติที่แบบความเป็นมาเป็นยังไงต้องมาชั้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ชั้นนี้เลยเพราะว่าชั้นนี้เนี่ยเป็นนิทรรศการอย่างเห็นข้างหลังนี่พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร
โอ้
ประติมากร
เป็นชื่อพระราชทาน
อืม
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ โอ
นะฮะและที่นี่เนี่ยจะ
้
นำเรื่องราวใช่ไหมคุณสิบของพระพุทธรูปทองคำ
ค่ะ
ไว้อยู่ที่นี่เลย
อ๋อว่าทำไมถึงมาอยู่ที่วัดนี้ที่ 700ปีมาก่อนเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีการสร้างขึ้นสร้างในสมัยไหนทำไมถึงมีการพอกปูนแล้วก็ย้ายมาอยู่วัดไตรมิตรตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมถึงมีเหตุการณ์ปูนกระเทาะขึ้นมาค่ะค่ะ
เนาะ เนาะ อยากเข้าไปแล้ว
น่าสนใจไหม
ค่ะ
น่าสนใจแล้วค่ะพี่มนต์
ค่ะ
ไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้คือรู้สึกปล่อยวางอยากเข้าทางธรรมแล้วค่ะคุณผู้ชม
ดีมาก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 
ค่ะ
บางคนไม่เชื่อทำหน้าแบบอืมไปค่ะเข้าไป
ค่ะ
ไป
ข้างใน
ค่ะเดี๋ยวลอง
ชมกัน
กันค่ะ
ไปดู
จากห้องเมื่อกี้นะคะก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปแล้วก็พระพุทธรูป
ค่ะ ค่ะ เกี่ยวกับประวัติของปางมารวิชัยด้วยค่ะ
อืมใช่ค่ะแล้วอย่างห้องนี้อะค่ะพี่สิทธิ์เป็นห้องอะไรเอ่ย
ห้องนี้ก็จะจัดแสดงว่าวิธีการสร้างการหล่อพระพุทธรูปรวมถึงการพอกปูนแล้วก็การเดินทางของหลวงพ่อทองคำเนี่ยว่ามาอยู่วัดไตรมิตรได้อย่างไรก็จะมี
อ๋อ
story เรื่องราวให้เราได้เห็น
ก็คือตั้งแต่ที่เราเดินเข้ามาจนถึง
ค่ะ ใช่
นี่ตรงนี้ใช่ไหม
จุดนี้ที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมคะการพอกปูนทับและการลงรักปิดทองหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยคำนี้เป็นอย่างดีแต่บางคนอาจจะไม่ทราบว่าลงรักปิดทองความจริงแล้วมันแปลว่าอะไรแล้วมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะลงรักปิดทองค่ะ ค่ะ
มันเป็นวิธีโบราณ
คะ อ๋อเป็นวิธี
ใช
ลง่ รักอะนะฮะรักนี่มันคือยางไม้ใช่ไหม
โบราณเหรอคะ
ยางไม้ชนิดหนึ่งค่ะชื่อว่าเป็นต้น
ครับ
อ๋อ
รักคล้ายๆกับเหมือนยางพาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเอาน้ำยางมาทาผิวของเนื้อวัสดุเพื่อให้ยึดติดกันนะคะแล้วก็รักเนี่ยมีคุณสมบัติเนี่ยป้องกันเนื้อปูนซึ่งมีความเค็มสูงเพราะว่าทำมาจากเปลือกหอยจากใต้ท้องทะเลไม่ให้กัดเนื้อทองให้กัดกร่อนได้
อื ม อื ม อ๋อ ก็คือสีดำๆที่
ค่ะ ใช่สีด
ใช่
เราเห็นอยู่ถูกป่ะคะ
ำๆ
ใช่
อ๋อแอบจับได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
อันนี้มันจำลอง
ลอง
ขอดู
ไม่เป็นไรได้
จำลองให้เห็น
ได้ไหม
ได้ได้
อ๋อ
เฉยๆค่ะ
ได้
แอบอยากดูใกล้ๆอ่ะ
ไม่ใช่ของจริงค่ะ
อันนี้ได้อันนี้ไม่ใช่ปูนอันนี้เป็นไม้
เป็นไม้
อ๋อ
อันนี้คือจำลองนะครับคุณผู้ชม
เฉยๆค่ะ
อ
ครับ
ื
แล้วก็ลงรักด้านนอกนะคะเพื่อลงปิดทองคำเปลวซ่อนหลวงพ่อทองคำที่ซ่อนอยู่ด้านในไม่ให้เห็นไม่ให้ข้าศึกศัตรูในสมัยโบราณมาเห็น
ม อ๋อ แสดงว่าหลายชั้นมากกว่าที่จะได้
ค่ะ
อันนี้คาดว่าเนี่ย
พระพุทธรูปเนี่ย
ลงปูน
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสมัยไหนครับ
ก็สันนิษฐานสองสมัยเป็นชาวสุโขทัยเองป้องกันไม่ให้ชาวอยุธยามาพบเห็นได้หรืออาจจะเป็นชาวอยุธยาเองป้องกันพม่า
อืม อ๋อ
ข้าศึกศัตรูที่มีตอนนั้นนะคะ
แต่ว่ายุคไหนก็ยังไม่ทราบใช่ไหมครับ
มาเห็น ค่ะสันนิษฐานไว้สองสมัยก่อนนะคะ
อ
อาจจะป้องกันเอาไว้
ืม
คืออยุธยาเนี่ยต้องแบ่งอีก
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายช่วงมากเลยอยุธยาเราก็ไม่รู้ว่าช่
อ่าอ่า อ่า
วงไหนใช่ไหม
ค่ะ โอ
แต่ก็เป็นไป้ได้เป็นไปได้
ค่ะ
ค่ะเป็นไปได้
อูแสดงว่า ก็ตั้งแต่เป็นองค์ทองคำมานี่ก็ปูนมาตลอด
คือในสมัยนั้นนิยมใช้ปูนพอกทั้งนั้นเลย
อืม
อืม
เป็นพันๆหมื่นๆองค์
อ
อ๋
ค่ะเพราะว่าเพื่อ
ืม
อ
ป้องกันไม่ให้มาใครมาเห็นตอนกรุงแตก
อ
อ่า
นะคะ
ืม
อืม
ค่ะไปค่ะ
ศิลปะของพระพุทธรูปทองคำก็เลยจะเพี้ยนไปกลายเป็นแบบอยุธยาเป็นพระพักตร์จะเหลี่ยมไม่เรียวงามแล้วจะ
อ๋อ
เออเออเออ
เริ่มใหญ่ขึ้น
ที่ออกนี่คือ
เออเออ
<laughs> อย่างพระนาสิกก็เริ่มโตขึ้นพระพักตร์
<laughs> แอบอยากดู
ครับ
อ๋อ
หนาขึ้นเหลี่ยมขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะที่มีผลมาจากการพอกปูน
ค่ะ
ครับแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
อืม มาดู อันนี้คืออะไรอะคะเป็นวัสดุ
อันนี้วัสดุ ที่ใช้ในการลงรักปิดทองค่ะในการพอกปูน
มีอะไรบ้างคะพี่สิบ
ก็ถ้าเป็นปูนจริงๆจะมีปูนขาวทรายกาวหนังสัตว์กระดาษฟางน้ำตาลอ้อยนะคะ
คุณสาว ค่ะ
แล้วก็ส่วนของ
อันนี้โบราณแท้ๆเลยนะ
เปลือกหอย
อันนี้โบราณเหรอคะเปลือกหอย
ค่ะเป็นเปลือก
อันนี้โบราณแท้ๆเลยใช้
ใช่ไหม
หอยเปลือกหอยจากใต้
เปลือกหอย
อ๋อ
ท้องทะเลนะคะ
อืม
อ๋อ
อาจจะมีพวกแคลเซียมอยู่ด้วยค่ะ
และที่สำคัญ แคลเซียมขาดไม่ได้ทองคำเปลว
อันนี้ไม่น่าจะมาจากท้องทะเลมั้งครับผมว่านี่น่ามาจากตลาดแล้วนะ
<laughs> อาจจะตัดแล้วก็เก็บมา
หอยแมงภู่หอยแมงภู่เนี่ย
ค่ะ
เอาหอยออกยังน่าจะออก
เรียบร้อยแล้ว
ก็คือทั้งหมดนี้เป็นของจำลองขึ้น
เรียบร้อยแล้ว
อืม
อ
มานะคะแล้วก็
ครับ
ืม
รักดิบนะคะก็คือเป็นน้ำยางที่บอกอะค่ะว่าได้มาจากต้นรักนะคะแล้วก็กรีดน้ำยางออกมา
อ๋อเรียกว่ารักดิบ
อืม
เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งค่ะอยู่ตาม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครใช้แล้ว
ป่าดิบชื้นไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
แล้วปัจจุบันเขาใช้อะไรทำอะคะ
ก็น่าจะเป็น ทำมาจากโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะ
อ๋อ
เขาจะเป็น
สังเคราะห์ขึ้นมาค่ะ
สารเคมีชนิดหนึ่ง
สารเคมีชนิดหนึ่ง
อืมค่ะ
ค่ะเพื่อเชื่อมประสานเนื้อปูนแล้วก็ทองคำเปลว
อันนี้ขาดไม่ได้
ทองคำเปลวก็คือทองจะเป็นทองบริสุทธิ์ 100%
เอามาทุบ
เอามาตีเป็นแผ่นๆ
อืม ค่ะ ว้า
อืม
เวลาติดก็ติดให้เรียบ
ว
ใช่
เสมอกันแล้วก็ตกแต่ง
อืมโห
ให้เห็นถึงภูมิปัญญาของช่างสมัยโบราณนะคะมีความพิถีพิถัน
อืม
โอ้
กว่าจะทำได้ขนาดนี้
สุดยอดมาก
ค่ะ
นิดนึงค่ะพี่สิบขาที่เราเห็นกันเมื่อกี้คือหลวงพ่อทองคำใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดองค์ใหญ่มากเลยแล้วทีนี้พอเราพอกทองคำหรือว่ารายละเอียดต่างๆลงไปนี่ปัจจุบันนี้ขนาดใหญ่ขนาดไหนอะคะ
ค่ะ คือปูนที่พอกอะค่ะหนาหลายนิ้วพอสมควรนะคะ
ที่เห็นอยู่ อืม
แต่ว่าหลวงพ่อทองคำจริงๆแล้วองค์ไม่ใช่เป็นองค์ตันนะคะจะข้างในจะกลวงแต่เนื้อทองเนี่ย
อืม
อืม
หนาอาจจะแค่ประมาณ 2-3 เซนเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะคะก็คือขึ้นอยู่กับ การลงขี้ผึ้งนะคะตอนกระบวนการ
อืม
พึ่ง
หล่อ
อืม
ตอนกระบวนการหล่อจะมีการสำรอกขี้ผึ้งออกแล้วก็เททองเข้าไปแทนที่
อ๋อ
อืม
โอ
เหมือนเราทำเหมือนเป็น้แม่พิมพ์เหมือนปูนปลาสเตอร์อะไรอย่างนั้นแหละค่ะอันนี้เป็นกระบวนการของช่าง
โอ้ อืม
คือถ้าจะให้ตันคงไม่ได้หรอก
ค่ะ
อืม
ถ้าตันเนี้ยอาจจะหนักมากกว่า5ตันนะคะ
อันนี้5 ตัน 5
5ตันครึ่งนี่ก็คือก็แค่ขอบรอบนอกเท่านั้นเอง
ถ้าจะเอาตันเลยเนี่ยน่าจะทะลุ10
ค่ะ น่าจะมากกว่า10ตัน
ทะลุ มากกว่าแน่นอน
อ๋อ
ค่ะ
และเปลืองทองมากเลย
สุดยอดมาก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการย้ายสมัยโบราณ
ค่ะวิธีการย้ายนะคะจาก
ของสมัยก่อน
ท่าน้ำนะคะมาขึ้นที่วัดพญาไกรสมัยรัชกาลที่3
ค่ะ ตอนนั้นก็ยังเป็น
อืม
ค่ะ
ปูนเป็นปูนพอกอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเป็นปูนพอกอยู่นะคะ ค่ะ
แล้วถ้าอันนี้ก็คือเป็นของ
หลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่วัดไตรมิตรนะ
นี่
วัดไตรมิตรใช่ไหมคะ
คะที่บอกว่า ถูกอัญเชิญมาโดยใช้รถบรรทุกนะคะเริ่มมีความทันสมัยละนั้นประมาณช่วงประมาณรัชกาลที่7ที่8 แล้ว
อ๋อ
เซ็นเซอร์อยู่ไหนเนี่ย
เซ็นเซอร์จะอยู่ข้างบนค่ะ <laughs> เวลาเดินผ่าน
อ๋อ แม่ผมพยายามมองหาอยู่
แล้วก็มีองค์เล็กๆมาด้วยเป็นพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรเป็นพระปูนปั้นปิดทอง
ทุกนี้อยู่ไหม
อืม
ทุกวันนี้ยังอยู่ข้างหลังหลวงพ่อทองคำอะค่ะ
เป็นทองคำไหมครับ
เป็นทองปิดทองคำเปลวเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะเป็นปูนปั้นปิดทอง
คือแสดงว่า พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรนี่คือเพิ่งสร้างสมัยหลัง
สร้างในประมาณสมัยรัชกาลที่5ประมาณนั้นค่ะ
รัชกาลที่ห้า
อ๋อครับ
ค่ะแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรโอ้มีเสียงด้วยอันนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้ให้เห็นถึงขั้นตอนการเคลื่อนย้ายองค์พระขึ้นไปวิหารที่วัดไตรมิตรค่ะแล้วก็เกิดเหตุบังเอิญนะคะที่ปูนกระเทาะออกเพราะว่ารับน้ำหนักไม่ไหว
อืม อืม
รอกที่ดึงขึ้นไปเกิดขาดขึ้นมา
พอขาดปั๊บหล่น
หล่นลงไป
ค่ะ
สิ่งที่กระเทาะ อย่างแรกกระเทาะตรงไหนครับ
ตรงส่วนหน้าอกค่ะตรงพระอุระ
ส่วนหน้าอก
อ๋อ
ค่ะ แล้ว
อยู่อย่างนี้ก็คือแบบ
อีกวันรุ่งขึ้นถึงมีคนมาเห็นว่าสามารถสกัดเนื้อปูนออกมาได้แล้วก็แยกส่วนได้ด้วยเป็น9ส่วน
ค่ะ โอ
ก็เลยท้ยอยขึ้นไปประกอบจนเสร็จข้างบนทยอยทีละส่วน1ส่วน2ส่วนจนเสร็จ
ที่ส้มตกใจที่ส้มเงียบเพราะว่า
ค่ะ
ส้มอึ้ง <laughs> ส้มอึ้งที่แบบเนี่ยเป็นสาม
เป็นสามมิติ
เป็นภาพสามมิติค่ะ
มิติแล้วก็อึ้งที่พี่สิบเล่าด้วยว่าเออเนี่ยพอขึ้นไปแล้วมันกระเทาะออกเป็นส้ม
ค่ะ ค่ะ
ตกใจนะ อึ้งด้วย
แล้วข้างในเนี่ยมีทองคำสแปร์เอาไว้ด้วยนะคะเป็น
ค่ะ
หมายความว่า
ช่างในสมัยก่อนเนี่ยเขาเวลาหล่อทองจะเหลือใช่ไหมคะเขาก็ทำเป็นทองก้อนเก็บเอาไว้ด้านใต้องค์พระ
อือฮะ อ๋อ
แล้วก็มีทองกรุองค์เล็กๆอยู่ด้วยเป็นรอง
ค่ะ
เอาไว้เหมือนเป็นสมบัติอะค่ะซ่อนอยู่ด้านใน แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าหายไปไหนแล้ว
โอ้โห
<laughs> มีคนเอาไปค่ะ
เอาไม่น่ารอดแล้วล่ะครับไม่น่ารอดครับ
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้วครับ
เหลือองค์นี้ที่รอด
อ่ะนะครับนี่ก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
Guinness
การลง Guinness Book World of Record
ลง Guinness Book
ปีไหนคะนี่
อืม
ปี 1991 ผมยังไม่เกิดเลยนะเนี่ย จริงๆ
ก็ปี 34 2534
ปี 91 ใช่ใช่ใช่ยังไม่เกิดเลยครับ
จริงเหรอคะ
อืม
หนูอ่ะ4 ขวบตอนเนี้ย
อื มอืม
ประมาณไม่3-4 ขวบพี่มนน่า
อ่า
ก็อย่างที่บอกพี่ส้มเองก็แก่กว่าผมอยู่แล้ว
จะ
นะฮะ คือผมก็ข้ามเลยดีกว่านะครับคือหนังสือ
ค่ะ
Guinness Book เนี่ยประเมินค่า
ค่ะ
ของหลวงพ่อทองคำซึ่งมีน้ำหนักเนี่ยประมาณสัก5
ค่ะ
ตันครึ่งหรือว่า 5,500 กิโลกรัม
ค่ะ
ทองนะครับ
โอ้
เขาตีมูลค่าเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยในปี 2546 ไว้ที่ ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรก
21.1 ล้านปอนด์ปี
ปี 34
ปี
34 นะ
ค่ะ
34 21.1 ล้านปอนด์
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยประเมินใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่ที่
ค่ะ
37.1 ล้านปอนด์
ล้านปอนด์เพิ่มมาอีก10 ล้าน
แล้วอย่าง
ใช่
10 ล้านกว่า
นี้
คูณ 50 นี่คือยุคเมื่อ
<laughs>
10 ปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่
และถ้ายุคนี้ เท่าไหร่
ก็
ผ่านไป10 ปี <laughs> เพิ่มไปอีก
อืม
อูตาวาวเลยอ่ะพี่มน
อะไรนะ
ตาวาวก็คือ
ระวังนรกนะ
Amazing มาก
ระวังนรกนะ
ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแบบขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ได้
ขอดูใกล้ๆหน่อย
คือปีนี้เรื่องมูลค่าคือถามคนไทย
ค่ะ
ประเมินมูลค่าไม่ได้ นะครับเพราะว่าเป็นสมบัติที่สำคัญของชาติ
ของชาติเลย
อืม
แล้วก็มีผลทางจิตใจของชาวพุทธชาวไทยอยู่แล้วประเมินค่าไม่ได้เราไม่ควรจะตีเป็นมูลค่าทางเงิน นะครับ
อืมอันนี้คือแค่คร่าวๆ
อันนี้แค่
ค่ะ
เฉยๆใช่ไหมคะ
คร่าวๆฝรั่งไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ฝรั่งมั่วนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็น Guinness Book
ค่ะ
ค่ะก็คือเรียกว่าถ้าเกิดว่ามาที่วัดไตรมิตรเนี่ยได้ทั้งความรู้ความภาคภูมิใจของประติมากรรมของที่
ครับ
ค่ะ
วัดแห่งนี้ด้วย
ใช่
ที่สำคัญเนี่ยบอกคุณผู้ชมรวมถึงน้องๆที่ดูอยู่ว่าถ้าเกิดใครที่มาวัดแล้วรู้สึกว่าเบื่อต้องลองมาที่
อืม อืม
วัดไตรมิตรแห่งนี้แหละ
มันจะมี ค่ะ
จะเป็นอีกความประทับใจสิ่งหนึ่งที่หาค่าไม่ได้จริงๆเนาะพี่
ใช่
พี่บอกแล้วไงว่าไม่เหมือนวัดเห็นไหม
มนต์เนาะ ใช่
ค่ะ
บอกตอนไหน
ก็เมื่อกี้ก่อนเข้า
เอาเหรอ
โอ้โหตายแล้วคุณผู้ชม
อันนี้หมดหรือยังตรงนี้หมดหรือยังคะ
ยัง
เอายังเหรอ
เรายังมีไฮไลท์อีกที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคือชั้นไหนคะ
ชั้น2
ชั้นสองอันนี้คือสองอะไรสองอี
ตอนนี้อยู่ชั้น 3มีชั้น2นี่ลงไปข้างล่าง
อ๋อชั้นสองชั้นสองคืออะไรคะพี่สิบคะ
เป็นศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชนะคะจะได้ทราบที่มาที่ไปของชาวจีนที่อพยพเข้ามาอยู่ในกรุงเทพอ่าค่ะ
ผมนี่อยากรู้มากเพราะผมศึกษาชาวจีนอยู่
เพราะวันนั้น
ค่ะ
เพราะว่าผม
รำไทยเก๊ก
ไม่ใช่เพราะผมเดินทางมาจากยุโรป
อืม
ต้นตระกูลผมนี่มาจากยุโรปเลย อากงเป็นชาวเวนิสครับผมเลยอยากจะรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วข้างล่างคนชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
แล้ววันนั้นที่รำไทยเก๊กที่สนามหลวง
ก็บอกแล้วว่าเรามาอยู่ที่นี่ก็ซึมซับ
อืม
อ๋อโหเอาไปอ่ะ
อืม
พอ ลงไปข้างล่างดีกว่า
ไปชั้นสอง
ค่ะ
นะฮะไปชมครับ
เชิญค่ะ
เรื่องราวของวัดไตรมิตรยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกที่ให้ได้เที่ยวได้เรียนรู้กันแบบจีนๆอีกด้วย มาตามดูตามเที่ยวกับอาแปะ อุ๊ย พี่มนและน้องส้มได้ใหม่กับรายการตะลอนกรุงเวลาเดิมสัปดาห์หน้านะจ๊ะ